สวัสดีครับพบกับผมเซลล์กอล์ฟอีกแล้วนะครับที่เดิมครับบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวนะครับรถ Mitsubishi Xpander นะครับคันนี้นะครับก็จะเป็น Xpander Cross นะครับปี 2022 นะครับเป็นสีขาว White Pearl นะครับสีขาวสดใสสวยงามเลยนะครับสำหรับสีนี้นะครับก่อนจะไปดูนะครับสไตล์การตกแต่งนะครับขอฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับดูให้จบคลิปนะครับก๊อฟมีโปรโมชั่นนะครับมานำเสนอด้วยนะครับโอเคครับเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่หน้ารถของ Mitsubishi Xpander Cross ปี 2022 นะครับคันนี้นะครับจะเป็นสีขาว White Pearl นะครับสีขาวสวยๆเลยนะครับเป็นขาวเมทัลลิกนะครับคันนี้นะครับราคารถนะครับจะอยู่ที่ 949,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นนะครับราคาจะอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับตกแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะไล่ให้ดูเลยนะครับทีละอย่างเลยนะครับด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าของรถคันนี้นะครับก๊อฟติดฟิล์มนะครับเซรามิกนะครับตัวฟิล์มเซรามิกนะครับก๊อฟรับประกันให้นานสูงสุด 7 ปีนะครับตัวนี้นะครับก็กันแดดกันร้อนนะครับกัน UV ได้ดีเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นฟิล์มที่ดีมากๆเลยนะครับถัดมานะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับในโมเดล 2022 นะครับเป็นดำเมทัลลิกนะครับสวยงามเลยนะครับตัดกับสีตัวรถแบบนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เห็นตรงฝากระโปรงตัวนี้นะครับไม่ได้ติดตัวโลโก้นะอันนี้ก็จะให้ดูรถแบบ clean นิดหนึ่งนะครับสวยงามขึ้นนะครับตัวนี้นะครับถัดมาในส่วนของไฟนะครับที่เป็นแบบ crystal light LED นะครับตัวนี้ก็จะมีแสงสว่างที่สีขาวนวลนะครับสวยงามเลยนะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับให้รถของเรานะครับดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับรถยนต์คันนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์นะครับ 1,500 ซีซีนะครับ105 แรงม้านะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งนะเป็นรถอเนกประสงค์เลยนะครับถัดมานะครับในส่วนของด้านของไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบ multi reflector นะครับ LED นะครับตัวนี้นะครับให้แสงสว่างสีขาวนวลนะครับต้องบอกว่าเวลาพี่ๆนะครับขับในที่มืดนะครับตัวนี้นะครับก็จะให้แสงสว่างชัดเจนเลยนะครับทำให้เรานะครับขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับดีมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของชุดแต่งกันต่อเลยนะครับชุดแต่งคันนี้นะครับจะเป็นงานของ Sport Rider M นะครับทรง V5 นะครับหรือเวอร์ชันที่ 5 แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ ด้วยรูปทรงนะครับก็จะดูแปลกตานิดนึงนะครับมีจุดตัดคมนิดนึงนะครับสวยงามเลยนะครับดูงานนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับตัวงานตัวนี้นะครับมีตัวซีลกันกระแทกให้ด้วยนะครับตัดด้วยเส้นสายสีดำด้านแบบนี้นะแล้วก็ตรงไฟตัดหมอกนะครับก็จะมีเหมือนทาอายไลเนอร์ที่ตาเลยนะครับตัวนี้นะครับทำให้ดูหน้าดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว nameplate นะครับที่เป็น Sport Rider M ตัวนี้นะครับตัว nameplate ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับถือว่าออกแบบงานมาได้ดีมากๆนะครับเว้นช่องนะครับเอาไว้ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็พามาดูด้านข้างกันต่อนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านข้างรถของ Xpander Cross นะครับรถคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ 5 ก้าน 5 แฉกนะครับก็จะทำให้รถเรานะครับดูบึกบึนขึ้นนะครับดูเป็นรถ crossover มากยิ่งขึ้นนะครับถัดมาในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะครับคันนี้นะครับของรถ Xpander Cross ก็มีมาให้จากโรงงานนะครับมีทั้ง 4 ด้านเลยนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับแล้วก็ยาวมาถึงตรงกาบข้างนะครับประตูตรงนี้นะครับไปถึงด้านหลังเลยนะครับก็จะเสมอกันหมดเลยนะครับสวยงามเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะแล้วก็จะเป็นงานพลาสติกอย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับแข็งแรงด้วยนะครับอันนี้ติดมาจากโรงงานนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ดูแล้วนะครับสามารถขับลุยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับดีมากๆเลย แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของมือเปิดประตูนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะแล้วก็เพิ่มเติมไปนะครับตัวเบ้ามือกันรอยนิ้วมือนะครับตัวนี้จะเป็นแบบปีกนกแบบ Kevlar นะครับก็จุดประสงค์ในการใช้งานนะครับก็ไว้กันรอยเล็บนะครับหรือว่ารอยแหวนรอยนาฬิกานะครับไม่ให้ตัว body รถเรานะครับเป็นรอยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับกันสาดนะครับก็ติดให้ทั้ง4บานนะครับก็เอาไว้ระบายความร้อนนะครับเวลาพี่ๆจอดรถตากแดดอยู่นะครับก็แง้มกระจกลงมานิดหนึ่งให้ลมนะครับถ่ายเทเข้าไปในรถนะครับดีมากๆเลยนะครับจุดเด่นของ Xpander Cross นะครับก็จะมีตัวราวหลังคานะครับที่มาจากโรงงานให้แล้วนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถเพิ่ม rack หลังคา Carryboy หรือว่ายี่ห้ออื่นๆได้เลยนะครับตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับเอาไว้ขนสัมภาระเพิ่มเติมกรณีที่ลูกค้านะครับนั่งรถนะครับเต็มคันรถเลยนะครับนั่ง7ที่นั่งหรือว่าขนของเต็มคันรถนะครับอันนี้ก็สามารถเพิ่มสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับเวลาเราล็อกรถนะครับตัวกระจกก็จะพับให้ auto ด้วยเวลาเราปลดล็อกกระจกก็ง้างให้ auto ด้วยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นแบบ LED ด้วยนะครับต้องบอกว่าครบครันแล้วดูสวยงามมากๆเลยนะครับโอเคครับก็พาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างไปดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ Xpander Cross นะครับจุดเด่นๆเลยนะครับตัว Xpander Cross นะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED นะครับเป็นทรงเหมือนบูมเบอแรงนะครับสวยงามนะครับให้แสงสว่างชัดเจนเลยนะครับต้องบอกว่าเวลารถนะครับขับตามมานะครับตามหลังในเวลากลางคืนนะครับก็จะเห็นแสงไฟชัดเจนเลยนะครับตัวไฟตัวนี้นะครับที่เป็น LED นะครับดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นคาดสีดำเงาแบบนี้นะครับก็จะเป็นจุดเด่นของ Xpander Cross เช่นเดียวกันนะครับสวยงามเลยนะครับไฟเบรกตรงที่ 3 ก็มีมาให้นะครับพร้อมตัว น้ำฉีดล้างกระจกนะครับมีมาให้แล้วนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามนะครับสวยงามเลยนะครับมีโลโก้นะครับที่เป็นแบบอะคริลิกสีโครเมียมที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะครับอันนี้ก็เป็นของ Sport Rider M เช่นเดียวกันนะครับสำนักเดียวกันหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อคู่นะครับทรงเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับจะมีคำว่า Rider อยู่นะครับแล้วก็ก๊อปติดตัวเซ็นเซอร์เพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับ2จุดนะครับทำงานร่วมกับตัวกล้องมองภาพด้านหลังนะครับรถ Xpander Cross นะครับก็จะมาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังแล้วนะครับพร้อมเส้นกะระยะด้วยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับไม่พูดไม่ได้นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับก๊อปอัปเกรดให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับสามารถใช้เท้าเตะได้หรือว่าจะใช้มือเปิดก็ได้แบบนี้นะครับก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับในการใช้งานนะครับตัวฝาท้ายนะครับก็เป็นแบบพรีเมียมนะครับรับประกันตัวโช้ค2ปีนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับมีระบบ safety นะครับหรือว่าลูกค้าจะตั้งระดับก็ได้นะครับตามความต้องการของลูกค้าเลยกรณีที่เวลาเราขับเข้าห้างเตี้ยๆนะครับตัวฝาท้ายนะครับเปิดมาแล้วชนเพดานนะครับอันนี้เราก็สามารถดึงลงมานะครับตั้งระดับได้นะครับแล้วก็กดปุ่มค้างไว้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของภายในด้านหลังนะครับก็กว้างขวางครับพับเบาะเรียบได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับก็เพิ่มเติมนะครับตัวพรมเข้ารูป 6D ให้กับลูกค้าด้วยนะครับปูได้เต็มลำเลยนะครับถือว่าสวยงามนะครับเลือกสีเลือกลายได้นะครับแล้วก็พิเศษครับที่ก๊อฟแจ้งไปนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับตอนนี้นะครับก๊อฟมีโปรโมชั่นนะครับพิเศษนะครับดาวเริ่มต้นที่ 5% เท่านั้นเองนะครับใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย 0.99% นะครับเพียงลูกค้านะครับดาวที่ 25% ขึ้นไปนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับอันนี้เราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือว่าลูกค้านะครับสามารถสอบถามสิทธิพิเศษต่างๆกับก๊อฟได้เลยนะครับสายด่วนโดยตรงได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับสิ่งที่แถมเข้าไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Android นะครับขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับ YouTube Netflix นะครับเพียงเชื่อมต่อ Hotspot มือถือของเรานะครับอันนี้ก๊อฟก็ติดตั้งให้นะครับแล้วก็มาพร้อมนะครับจอเพดานนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับแบบ Built-in นะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะกับรถอเนกประสงค์7ที่นั่งมากๆเลยนะครับที่เป็นรถครอบครัวที่เป็นรถที่มีเด็กเล็กรถที่มีคุณหนูๆที่จะนั่งไปกับเราด้วยนะครับอันนี้ก๊อฟก็ติดตั้งให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว scuff plate กันรอย2ชั้นนะครับอันนี้ก็ติดตั้งให้เช่นเดียวกันนะครับครบคันครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับก๊อฟติดตั้งให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ โอเคครับหากพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อหากอล์ฟโดยตรงนะครับที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 084-650-1646 เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถโทรหากอล์ฟนะครับเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับโทรได้ตลอดเวลาเลยนะครับกอล์ฟยินดีให้ข้อมูลนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะครับอาชีพส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอันนี้ออกได้หมดนะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับกอล์ฟมีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับหมดห่วงหมดกังวลเลยนะครับหรือถ้าพี่ๆต้องการใบเสนอราคานะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับ LINE add นะครับ gob.789 เพียงเท่านี้นะครับพี่ พี่ๆก็สามารถ add ไลน์เพื่อจะมาดูโปรโมชั่นดูก่อนนะครับว่าโปรโมชั่นเป็นยังไงนะครับก๊อฟยินดีทำโปรโมชั่นให้นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราสามารถติดต่อหาก๊อฟได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.